นี่นะครับ ตอนนี้สัตว์ที่เป็นที่นิยมในหมู่ชาวจีนชาวไต้หวันมากที่สุดนะ ก็จะเป็นยีราฟนะครับ因为现在比较流行的动物，因为大部分来到泰国都喜欢来喂长颈鹿或者是跟长颈鹿拍照。现在萨法里北比府还是大城的萨法里都还是有长颈鹿户外拍照，那我们这里有长颈鹿，那我们来喂它一下好不好？กำหนึ่งครับ แล้ว我等一下喂给你看ว่า要怎么喂เดี๋ยวจะเลี้ยงให้ดูนะครับ ว่าการเลี้ยงยีราฟแบบสนุกคือต้องเลี้ยงกันยังไงนะครับ ก็คือปกติทุกคนเขาจะแบบว่ายื่นไปแล้วจะปล่อยแต่นี่นะครับ ให้ดูให้ดีนะครับ นี่ต้องจับให้มั่นนะครับ แล้วเขาก็จะดึงเกทาราเจ้าเห่าโซจัวเห่า เนี่ยนะครับ ปากข้างในคือเอาหนาไม่หนา คิดเอาขนาดมีหนามมันกินกันได้เนี่ย เนี่ยนะครับเขาก็จะเล็มเล็มเล็มไปด้วยนะครับ เล็มแล้วก็กินแล้วก็ดึงนะครับ เล็มดึงอย่างนี้นะครับ พอหมดแล้วก็ปล่อยลงพื้นนี่นะครับ เราก็จะให้ก้านที่สองนะครับเกขั้นโซ จัวห่าวแล้วก็เกทารา โซไปเอาฟังไข่ นะเกทาราถ้าเคยย่องทางนี้ขั้นนี้ขั้น พอหมดแล้วนะครับเราก็ปล่อยลงพื้นได้เลย จะถ่ายรูปก่อน ปัดก่อน ฮะ นะครับ ก็ให้เขากินอย่างนี้นะครับ ก็ปล่อยลากไปเลยนะครับ ขณะให้เขากินเนี่ยวิธีการเลี้ยงยีราฟที่สนุกก็ต้องเลี้ยงกันอย่างนี้นะครับ เนี่ยเราจะต้องใช้อันนี้เขาเรียกใบอะไรลืมไปแล้ว若要喂长颈鹿比较好玩，就是要这种นะครับ กินหมดก็ปล่อยลงพื้นได้เลย นี่นะครับ มัมมัมมัมซะหน่อย อ่ะก้อนสุดท้าย อ่ะให้เขากินแบบเต็มที่ไปเลยเอาดึง เอาอิ่มแล้วเหรอเอ้ย โอ้โห พอหมดแล้วมันไปเลยเนี่ยไฮเมชิหวานไม่ก็ซีไทยใกล้ชื่อเปล่าแล้วนะจูจ้างจบปะ จบปะ ก็วันนี้นะครับโซนบนนะครับที่เราจะมาเยี่ยมอีกโซนนึงนะครับ ก็คือโซน ช้างนั่นเองนะครับ ช้างเอเชียนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรารอบบ่ายสองค่อยจะมาดูโชว์กันนะครับ โชว์ช้างดำน้ำนะครับ ก็มาดูครับตอนนี้เขาก็จะมีช้างอยู่ 3 เชือกนะครับ แล้วก็มีข้างบนตรงงานสวนอีกเชือกนึงนะครับ แต่ไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้นะ ก็ให้คนสามารถซื้อหญ้าเลี้ยงช้างได้นะครับ 来动物园的部分哈，泰国动物园如果没有看到大象就很可惜，就没有说来到泰国动物园的感觉啊。然后，因为我们泰国这里的动物大象就是我们泰国的动物，来到泰国一定要看到大象。然后这一些都是母的，那公的是在哪里？那我们等一下下午我们再来看大象悬水表演。来，那我们现在先去看别区吧，等一下再回来看大象表演。งั้นเดี๋ยวเราไปดูสัตว์โซนอื่นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาโซนนี้เพื่อมาดูช้างดำน้ำกันนะครับไปเราเตรียมไปเอารถแล้วไปโซนออสเตรเลียกันดีกว่าครับ